สวัสดีครับท่านผู้ชมครับโคตรข่าวขำบวกห้ามาแล้วครับผมเต้สุวจนรายงานตัวนะครับซุนวูเจ้าตำราพิชัยสงครามเคยกล่าวไว้ว่ารู้เขารู้เรารบร้อยครั้งชนะทั้งร้อยครั้งครับแต่ถ้าเขาเห็นเราและเราไม่เห็นเขาอันนี้อันตรายมากหรือบางครั้งอย่างเช่นคลิปที่เรานำเสนอต่อไปนี้ครับ อับอายสุดๆเลย น้องคนนี้เขามีใจรักในเสียงเพลงมากๆครับเข้าไปในร้านขายอุปกรณ์คอมพิวเตอร์แล้วก็ขอลองฟังเพลงสุดโปรดโดยอุปกรณ์ที่เขาสวมใส่อยู่ในขณะนี้เข้าใจว่าคงจะอินกับเพลงขนาดหนักดูลีลาการโยกของเขาซะก่อนสิครับแม่ไม่เข้าใจว่าเขานึกว่าตัวเองร่วมคอนเสิร์ตอยู่หรือเปล่าเนี่ย หรือเขาอาจจะไม่ทราบนะครับว่ากำลังมีคนมองเขาเขาอาจจะไม่ทราบว่ากำลังมีคนถ่ายคลิปเขาและอาจจะไม่ทราบว่ารายการของเราเอาคลิปเขามาออกอากาศแต่ยังดีนะครับเนี่ยที่เห็นหน้าไม่ชัดไม่งั้นเนี่ยผิดกฎหมายได้ทีเดียว เฉลยให้ก็ได้ครับเฉลยให้เพลงที่น้องคนเมื่อกี้กำลังฟังอยู่แล้วก็กำลังโยกอย่างสนุกสนานนะครับคือเพลงนี้นี่เอง
อย่ากลับคืนคำเมื่อเธอย้ำสัญญา อย่าเปลี่ยนวาจาเมื่อเวลาแปรเปลี่ยนไป ให้เธอหมายมั่นคงแล้วอย่า
เออเพลงอาจจะไม่ใช่นะครับแต่ที่แน่ๆครับเรามีเยาวชนอีกหนึ่งคนครับคนนี้ที่บอกได้เลยว่าพลังสร้างสรรค์นี่เต็มร้อยเลยทีเดียวขณะที่รอคุณแม่กำลังซื้อของอยู่ที่ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งนะครับน้องคนนี้ก็เหลือบไปเห็นโทรทัศน์ครับแหมกำลังวางขายคิดจะเอาเงินฉันเหรอไม่ได้กินหรอกแต่ที่แน่ๆคือฉันได้สุขภาพย่า ดูสิครับแหมลีลาน้องคนนี้ครับมองจอไปเต้นตามไปสุดยอดจริงๆครับไม่ได้ใส่ใจเลยครับว่าคนอื่นจะมองอย่างไรไม่ต้องสนใจครับตราบใดที่เรามั่นใจว่าสิ่งที่เราทำนั้นไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนและเป็นสิ่งที่ดีต่อสุขภาพโอ้โหนี่แหละครับสุดยอดจริงๆเขาบอกว่าการพัฒนาของมนุษย์นั้นต้องเริ่มด้วยการเลียนแบบนี่แหละครับน้องคนนี้กำลังเลียนแบบท่าทางการเต้นและออกกำลังกายที่ทำให้เขาเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่ดีในอนาคตได้อย่างแน่นอนฟันธง เห็นแล้วเหนื่อยแทนนะครับคลิปสุดท้ายนี้ยังคงเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการเต้นครับการโยกย้ายครับแต่มาสไตล์เกาหลีที่บอกได้เลยว่ากำลังฮิตสุดๆในตอนนี้ครับ เพลงต่อไปนี้มันมากครับแหมสังเกตจากเด็กขวามือสิครับเต้นแบบไม่สนใจใครเลยดูดีๆยังจะสะกิดเพื่อนข้างๆให้เต้นด้วยกันอีกต่างหากโอ้โห ท่าทางการโยกนี่โยกไปตามจังหวะเพลงจริงๆเลยนะครับเนี่ย ยังดีนะครับที่น้องคนนี้ยังเต้นอยู่ที่เกาหลีครับเพราะถ้ามาเต้นเมืองไทยเนี่ยบอกได้เลยว่าโดนก๊อปปี้เอาไปทำซ้ำรอยอย่างแน่นอนครับและทั้งหมดนี้ก็คือโคตรข่าวขำบวกห้าครับไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ